สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงแม่แพมและน้องบุญพาเที่ยว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนยุควันวานค่ะ พาย้อนเวลากลับไปยุค เจ็ดสิบ ค่ะ วันนี้พาน้องอยู่ในรถเข็นเพราะว่าน้องตื่นเต้นแล้วก็ซุกซนมาก ก็เลย เอาน้องใส่รถเข็นบรรยากาศแบบ นึกถึงพ่อแม่เราสมัยตอนเรายังเด็กๆอยู่เลยค่ะ ยังทันรุ่นแบบว่าอบไอน้ำ สมัยนี้แบบว่าหาดู ไม่ได้ละ สมัยก่อนตัดผมหกบาทค่ะคุณผู้ช ม
Oh my god.
ตัดผมหกบาท จะมีไหมนะตอนนี้
No way.
หกสิบบาทยังไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ร้านทำฟัน อันนี้ก็บอกว่ายังทันอยู่ค่ะ ตอนทันยังแบบเป็นเด็กๆอยู่ยังทันรุ่นเครื่องมือยุคนี้อยู่ สมัยนี้ถ้ามีเครื่องมือยุคนี้ในการทำฟันบอกเลยว่าไม่กล้า วันนี้ลมดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม แดดไม่มีเลยน้องบุญเรามันเลยไม่แหก น้องบุญ อืมเดี๋ยวแม่ค่อยอุ้มนะพี่กลับแม่ก่อนสวัสดีค่ะ โอเคลูกอันนี้ก็คือสามมิตรตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะอันนี้ก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน นานมากค่ะรุ่นนี้ เป็นแบบ เรียกว่าหาดูยากมาก คุณผู้ชมเดาสิคะว่านี่อะไรเอ่ย ทันทันนะคะได้ดูหลายรอบด้วย ตั้งแต่ตั๋วหนังราคาห้าสิบบาท อันนี้โรงหนังค่ะเครื่องฉายหนังก็ยังเป็นแบบโบราณโบราณอยู่ไม่ได้ไฮเทคโนโลยีรุ่งเรืองพาณิชย์อ่าเป็นคล้ายๆกับผับเล้า มีตีสนุกเกอร์ ไบเล่เครื่องดื่มไบเล่ไม่รู้คุณผู้ชมทันหรือเปล่า อย่างหรู เอ เอ ก็ยังทันไง แต่จำไม่ได้ว่าขายอะไร ถุงเท้าหรือเปล่าไม่ทราบ นั่งรอรถไฟเนี่ย เนี่ยแวะซื้อตั๋ว เดี๋ยวจะได้ซื้อตั๋วให้ทันเวลาแต่ก่อนอื่นเราต้องเอาทำบุญไปชั่งน้ำหนักก่อนตาชั่งโบราณของเรา นี่ก็มีแบบว่าให้ขึ้นไปด้วยนะ เราดูชั่งได้ไหมโอ้ยบวกทำบุญก็ไปด้วยจะปาก็ไปเอาสิบโล
Oh my god.
พระเจ้าตอนนี้ขึ้นรถไฟแล้ว พาน้องมานั่งชิวๆไหนสวัสดีค่ะหรือยังคะ สวัสดีสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนสวัสดี ไหนขอมือแม่หน่อยข้างหนึ่งข้างหนึ่ง ไหนข้างหนึ่งโอ้ยเก่งมากขอแม่หน่อยค่ะ ม น่ารัก เก่งมากลูกอืมหมันเขี้ยว คุณผู้ชมมาดูโรงพิมพ์โบราณกันค่ะ งานพิมพ์โบราณ น้ำแข็งใส่น้ำชาแก้วละ หนึ่งสลึง หนึ่งสลึงเมื่อก่อนมีค่านะคะ สมัยก่อนนี้สลึงหนึ่งนี่ซื้ออะไรได้เยอะห้าสิบตังค์ก็ซื้อได้เยอะ ทันทันตอนสมัยซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาท มีตั้งแต่ กระป๋องฉีดยุง รุ่นนี้รุ่นชักเกยอร์ แพมก็ทันนะคะบ่งบอกถึงอายุอานาม
แก้มนวล
ร้านวราพร
ตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย
อันนี้เป็นแบบ
หอมนวลตรา
เปเปเด็กโบราณ
ไป ถึง
ทอผ้าเลี้ยงลูกไป
จำติดหัวใจมิเลือน ยามรักร่างแรมกัน
อันนี้เปาบุญจิ้นยังอยู่นะคะ ความยุติธรรมยังมีอยู่ในโลกค่ะ กระติกโบราณยังทันอยู่
แล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือนอย่างเคย สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร โปรดเห็นใจขอให้สมจิตคิดเชย หวานถึงงานใด
โอ้คุณผู้ชมร้านนี้นี่
พออยาก
ถ้าพ่อแม่เราเห็นนี่ต้องแบบนึกถึง ตอนสมัยสาวๆหนุ่มๆสาวๆเลยค่ะ จะบอกว่าตัวเองก็ทันนะคะทันแบบรุ่นถีบจักรรุ่นนี้อยู่เหมือนกัน ร้านเสริมสวยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าสมัยโบราณเพราะ นะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของ พ่อแม่เรา ร้านนี้เป็นร้านของเล่นค่ะคุณผู้ชม เห็นร้านนี้แล้วนึกถึงเตี่ยค่ะ
ตรึงใจ
เพราะว่า เตี่ยเคยพามาร้านขายของเล่นแบบเนี้ย แล้วก็ซื้อไอตัวไก่ที่เป็นอลูมิเนียมก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ให้เราตอนเด็กๆแล้วก็อันนั้นยังเป็นภาพภาพความประทับใจที่เรายังยังจำได้แต่ของเล่นสังกะสีแบบนี้คือไม่ค่อยเห็นแล้วทำให้เรานึกถึงเตี่ยซึ่งเขาก็ไม่ได้อยู่กันแล้วแล้วบนโลกใบนี้ ถึงบอกว่ามีถ้าเรายังมีพ่อแม่อยู่อยากให้พามานะคะก่อนที่จะไม่ได้มีโอกาสได้ดูแลแล้วก็ให้ความสุขเขา ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยแค่เรา ให้เวลาแล้วเราก็มีความสุขเพลิดเพลินไปด้วยขนาดพาน้องทำบุญมาก็ยังเพลิดเพลินไปด้วยเลย ใครหิวข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ มีหลายร้านค่ะ
เอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชม
เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง
รัก
กลับบ้านกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ไม่รัก
บ๊ายบาย แล้วเจอกันเทปหน้าค่ะ เด็กมือไม้อ่อนเจอผู้ใหญ่ก็ไหว้ค่ะ ฝากติดตามน้องทำบุญและแม่แพมในเทปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ